ก่อนที่จะดูคลิปอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เมตตาคนเก่าคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมวันนี้เรามีเรื่องจะมาเล่านะคะ เป็นมายังไงถึงได้มาทำ YouTube นะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อเดือนเมษายนนะคะ 2563 นะคะ เราร้านที่กรมส่งออกรัชดาของเรานะคะ ปิดค่ะ เราขายดอกไม้ที่กรมส่งออกรัชดา เราก็เลยนั่งคิด เอ๊ะ จะทำอะไรดีเนาะ เราก็นั่งคิดนะคะ ว่าเราจะทำอะไรดี เราก็เลยบ้านเราชอบดูโซเชียลนะคะ เราก็เลยชอบดู YouTube เราก็เลย เอ๊ะ หรือว่าจะทำ เราก็เลยคุยกับครอบครัวค่ะ ว่าเราจะทำ YouTube นะคะ ครอบครัวบอกว่า จะทำทำไม เดี๋ยวไม่มีคนดู เดี๋ยวไม่มีคนติดตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยเอาอย่างนี้ละกัน ถ้าภายใน1เดือน ไม่ครบ100คน เราจะหยุดอะค่ะ ปรากฏว่าครบ1เดือน เรามีคนติดตามตั้ง200กว่าคนนะท่านผู้ชม เราก็เลยทำไปเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆทำได้สักพักหนึ่งอะค่ะ เราเริ่มทำวันที่1พฤษภานะคะ วันที่1พฤษภาเมื่อปีที่แล้วนะคะ พอทำได้สักพักหนึ่ง เราก็เลยคนติดตามก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นค่ะท่านผู้ชม เรารู้สึกว่าเราสนุกและมีความสุขกับการที่ได้ทำสิ่งนั้นนะคะ เราก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ทำมาได้สักระยะหนึ่ง เพื่อนๆที่อยู่ที่ทำ YouTube มารุ่นเดียวกัน เขาก็เริ่มผ่านกฎเริ่มทยอยผ่านกฎกัน เราก็เริ่มเครียด เขาทำได้ทำไมเราทำไม่ได้สักทีนะคะ เราก็เลยเอาไงดีวะ เอ๊ะช่างเถอะทำไปเรื่อยๆประมาณนี้ค่ะ พอมาเดือนธันวานะคะธันวาปีที่แล้ว เดือนธันวาปีที่แล้วนะคะ เราผ่านกฎค่ะท่านผู้ชมจ๋าเราผ่านกฎ ผ่านกฎคืออะไร ผ่านกฎก็คือผู้ติดตาม 1,000 คนนะคะ แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงค่ะ เราผ่านกฎของพี่ยูเรียบร้อยค่ะ แล้วเราผ่านกฎวันที่ 16 ธันวา 2563 นะคะ เราเปิดสร้างรายได้วันที่ 17 2563 ค่ะ เราก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้สักพักหนึ่ง เพื่อนก็ได้รับพินกัน แต่เรายังไม่ได้รับค่ะ จนมาถึงเดือนเมษา มีนาค่ะ มีนา เราก็คิดเอ๊ะจะไปต่อหรือหยุดนะคะ จะไปต่อหรือหยุด เราก็คิดแต่ว่าเรามาถึงขนาดนี้ละ เราจะหยุดทำไม เราผ่านตรงนั้นมาเหนื่อยแค่ไหน ยากแค่ไหนลำบากแค่ไหน คนอื่นทำไมเขาทำได้ เราทำไมทำไม่ได้ เราก็คิดแค่นี้แหละค่ะ เราก็เลยอึดใจขึ้นสู้ค่ะท่านผู้ชม สู้ยังไงใช่ไหมคะ เราก็เริ่มถ่ายคลิปปล่อยปล่อยปล่อยนะคะ ช่วงนั้นนะคะ ปล่อยลงทุกวันค่ะ ถ่ายคลิปแล้วก็ปล่อยลงทุกวันนะคะ ปล่อยลงจนเมื่อวันจนวันที่ 12 พฤษภาค่ะท่านผู้ชม ทาง YouTube เขาแจ้งอีเมลมาว่า เขาได้ส่งพินมาให้เราแล้ว อุ้ยความรู้สึกตอนนั้นนะคะ ตื่นเต้นดีใจมากเลยค่ะ ตื่นเต้นดีใจ ถามว่าดีใจไหมดีใจมาก เพราะว่าสิ่งที่เราทำถามว่า สมกับการรอคอยอะค่ะ เรารอคอยมาตั้งหลายเดือนค่ะท่านผู้ชม เราผ่านตั้งแต่เดือนที่ 9 แต่เพื่อนๆที่ทำมารุ่นเดียวกัน เขาได้รับพินกันหมดแล้ว ของตายังไม่ได้เลยค่ะ เราก็เลยเอาไงดีเนาะจนวันที่ 12 เขาแจ้งอีเมลมานะคะว่าเขาได้ส่งรหัสพินมาให้เราแล้ว เราก็รอรอค่ะ รอรอนานพอสมควรค่ะ รอจนเกือบเดือน เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราจะได้หรือเปล่าเนาะเราก็รอคนสุดท้ายนะคะ วันเกิดของตาวันที่ 11 มิถุนาที่ผ่านมานะคะ วันที่ 11 นะคะ พอวันที่ 12อะค่ะ ก็นอนเล่นพักผ่อนอำเภอใจอยู่นะคะ ก็น้องที่แถวบ้านรู้จักกันนะคะ เขาก็ได้เอาสิ่งนี้มาให้เราค่ะ ท่านผู้ชม ได้และเด้อจ้าได้และเด้อจ้า เขาก็เลยเอาสิ่งนี้มาให้เราค่ะ เราได้รับแล้วนะคะ ได้รับพินเนาะจ้ะทุกอย่างเราทำตามขั้นตอนครบหมดแล้วค่ะ ถามว่ารู้สึกดีใจไหม ก็ดีใจค่ะ ถามว่ามีความสุขกับการได้ทำ YouTube ไหม ก็มีความสุขค่ะ ถามว่าเหนื่อยไหม ก็เหนื่อยค่ะ ถามว่าคุ้มค่าไหมกับสิ่งที่ทำก็คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่าเพราะอะไรรู้ไหมคะ การที่เราทำ YouTube นะคะ เราได้ทั้งเพื่อน ได้ทั้งพี่ ได้ทั้งมิตรภาพที่ดีนะคะ ที่เราทำ YouTube กันมานะคะ เราได้แล้วนะคะท่านผู้ชม ได้แล้วจ้า ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจมากนะคะ เราทำขั้นตอนทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมาบอกว่าเราได้รับพินแล้วนะคะ ถามว่าเป็นมายังไง ก็นี่แหละค่ะ ผลสุดท้ายนะคะ ครอบครัวก็ดีใจด้วยนะคะ ลูกๆก็สนับสนุนนะคะ ดีแล้วนะคะ สมกับการรอคอยเลยค่ะท่านผู้ชม เพื่อเราจะได้สิ่งนี้มานะคะ ก็อยู่ที่ปีกว่าค่ะท่านผู้ชม ปีกว่า เราผ่านกฎอยู่ที่ 9 เดือนนะคะ เกือบ 9 เดือน แต่เราได้ปีกว่านะคะ เพิ่งได้รับวันที่ 12 นะคะ 12 มิถุนายนนะคะ ที่ผ่านมานี่เองค่ะ ก็ถ้าถามว่าก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณพี่น้อง FC นะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่อง Family Lifestyle เรื่อยมาตลอดมาเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้สนับสนุนกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ และสนับสนุนกันไปยาวๆ นานๆ นะคะ เพื่อช่องน้อยๆ จะได้เติบโตในอนาคตข้างหน้านะคะ ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านที่รับฟังรับชมนะคะ แล้วก็ติดตามให้กำลังแรงใจให้การสนับสนุนช่อง Family Lifestyle ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความสุขร่ำรวยเฮงๆ นะคะ ติดตามกันไปนานๆ เด้อค่ะพี่น้อง เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ยาวนานนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ดีใจเนาะค่ะท่านผู้ชม ดีใจหลายจ้า ได้มาแล้วนะจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย